เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมเสี่ยมอน วันนี้ก็ อี พี ที่เก้าแล้วนะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้นะครับ ก็เป็น อี พี สุดท้ายหรือเปล่านะครับ เราจะมาตามหา Ender Dragon นะครับ ก็คือผมเล่นเร็วเกินนะครับ คือจบ จบแล้วนะ <laughs> โอเคนะครับ ก็คือผมจะไปตามล่า Ender Dragon ใน อี พี ที่เก้านี้นะครับ ก็จะเป็นยังไงนั้น เราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ ก็ผมได้ทำการเตรียมตัวเรียบร้อยหมดแล้วนะ หลังจากที่ผมไปแลกของมาจากตัว เอ่อ เขาเรียกอะไร พิกลินนะครับ นะ ผมก็ไปฟาร์มของมานะ ซึ่งมันก็ประมาณนี้นะคะ นี่คือของจาก อี พี ที่แล้วหมดเลยนะครับ คือผมไม่ได้ไปฟาร์มเพิ่มอะไรเลยนะ ก็โอเค เดี๋ยวเราจะไปลั่นกันเลยดีกว่านะ เราผมจะเริ่มจากการยืนตรงนี้นะ แล้วเราจะวิ่งไปกันนะครับ let's go ไปทางนี้นะครับ โอ้ แตก ดีนะผมเตรียมไว้ ไม่เป็นไร ไปกันเลย จากจุดตรงนี้นะครับ เราต้องวิ่งไปประมาณพันบล็อกนะ เดี๋ยวเราค่อยไปสักรอบนะครับ โอ้ ข้างหน้ามีหมู่บ้านที่ถูกโจมตีด้วยนะครับ ดูดิ เห็นปะ ไม่ใครเห็นเหมือนผมปะ เนี่ยดูดิ ถูกทิ้งร้างไปแล้วนะครับ หมู่บ้านหลัง หมู่บ้านที่นี่ ผมคิดว่าข้างล่างน่าจะมี เอนชินนะ เป็นหมู่บ้านเหมือนเดิมเลยนะครับ เป็นหมู่บ้านเหมือน เหมือนของเรา นี่นะครับ เป็นวัวสายพันธุ์ใหม่ในฤดูหนาว แต่ว่าผมไม่สนใจ <laughs> นะ เพราะว่าที่นู่นก็วัว วัวเราเต็มแล้วนะครับ ผมคิดว่ามันต้องอยู่แถวๆนี้แหละ ผมลองใช้อีก อ่ะ นี่ ไปทางนี้ ไปทางนี้นะครับ มันเริ่มจะเฉียงตรงละ ผู้ชมตอนนี้ก็เป็นการ <laughs> เป็นทางที่ค่อนข้างมืดแล้วนะ ผมคิดว่า ผมว่าผมจะใช้นะ นั่นไง แถวๆนี้ครับ แถวนี้จริงๆด้วย เพราะว่าถ้าเราเดินไปต่อเนี่ย มันน่าจะไอ้นี่แล้วนะ โอเค ผมใช้อีกสักรอบ นั่น อยู่ตรงไหนวะ อยู่เขาลูกนู้นเหรอ มันยังลอยขึ้นอ่ะ ผมไม่เข้าใจมันพาผมกลับ แต่แถวนี้แหละ แต่ไม่รู้ว่าตรงไหน <laughs> มันยังไม่ดำนะครับ มันยังไม่ลงพื้นเลย บอกว่ากลางน้ำตรงเนี้ย ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ถ้ากลางน้ำอะ โอเคนะครับ ผมคิดว่าผมน่าจะลองสุ่มขุดดูนะ ผมว่าแถวๆนี้แหละ เฮ้ย เจอนะครับ ผมมีกรงสเกลด้วย โอเค นี่ผมก็เจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ Ancient ใช่ไหม มันเรียกว่าอะไร I Spy ก็คือ เอ่อ มันเรียกอะไรนะ Stronghold นะครับ ผมก็เจอแล้ว แต่ว่าเรายังไม่เจอที่เราต้องไป ไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราเดินตามทางดูนะ คิดว่าน่าจะไม่ยากนะครับ มัน มันอยู่แถวนี้นะ คือผมใช้ไปเยอะมากนะครับ เพราะว่าผมไม่แน่ใจว่ามันอยู่ตรงไหน เพราะว่ามันไม่ดำดินสักทีนะ เออ แล้วพอใช้อันนี้อันสุดท้ายเนี่ยที่ผมตัดสินใจว่าดำลงมาดีกว่านะ เพราะว่าแบบมัน มัน มันไม่เห็นข้างบนนะครับ มันลงไปข้างล่าง ผมก็เลยปึ๊บ อยู่ตรงไหนวะเนี่ย ผมได้ยินเสียงน้ำอะ ใช่ปะเนี่ย ไม่ใช่แล้ว แล้วมันอยู่ข้างบนอะ มันต้องอยู่ข้างล่างเลย เรามาผิดทาง นะครับ เราใกล้สู่จุดจบแล้วนะครับ ก็ผมคราฟนี่ทิ้งไว้เลย เนี่ยมันมีแค่สิบเอ็ดลูกนะ ผมหวังว่ามันจะมีเสียบอยู่สักลูกสองลูก โอ้โห แล้วเป็นถ้ำอย่างนี้ ถ้าไม่เจอนี่ก็คือไม่เจอแล้วเนี่ย โอเคนะ คือตอนนี้คือผมก็วิ่งมั่วมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ เว้ย ผมเจอกับห้องสมุด อุ้ย มีลายชุดเกราะครับ ครั้งแรกที่เราเจอ โอ้โห อะไรวะเนี่ย Infinity โอ้โห โอ้โห อะไรเนี่ย สมัยแม็กช็อต แล้วค่อยมาเก็บของที่หลังนะ คือไว้ก่อนเลย เราหา stronghold ก่อนนะครับ ตอนนี้ ป๊อป เฮ้ย มันมีเสียง silverfish ขวามือนี่ ยังไม่ใช่ เฮ้ย เจอแล้วครับทุกคน ผมเจอแล้ว โอ้โห แล้วมีลูกกระตาวางอยู่พอดีครับ พอดีเป๊ะเลย โอเค ก็ อี พี ที่เก้านี้นะครับ แหม ตามหา stronghold มาสักพักหนึ่งนะครับ ก็ไม่ถึงชั่วโมงด้วยซ้ำนะ เอาไว้ทุกคน ผมขอทำประตูทางทางกลับก่อนนะ ตัก โอเค เข้าไป อุ้ย อยู่ใกล้อยู่นะ นิดเดียวเอง เอาละครับ อี พี ที่เก้านี้ เราจะรันไปพร้อมกัน let's go Let's ทุกคนพร้อมหรือยังครับ เราจะไปกับมังกร อ้าย ในที่สุดเราก็ได้ Let's go ไปกันเลย เฮ้ย เดี๋ยวผมขออนุญาตเตรียมบล็อกก่อนนะ <laughs> ไปกันเลย มาแล้วครับ Ender Dragon มาถึงแล้วก็เปิดก่อนเลย หนึ่งอัน มึง หนึ่งอัน ไปกันต่อ สองอัน ไปกันต่อ ไปกันต่อ แม่นเกิน ไปกันต่อ นี่ไงล่ะ แม่น อุ๊ย อืม นี่อะแม่นเกิน เอาดิ โอ้ แม่นเกิน นี่ไงล่ะ โดนดิ มีข้างบนนั้นอีก โอ้ยไม่ถึงนะ หลบก่อน มันจะไต่น้ำขึ้นไปนะ ครับ ครับ โอเค ปัง แตก โอ้โอ้ โอ้ มันตีผม มันตีผม ชิบหาย ชิบหาย นี่ไม่สวยนะ โอ้ โอ้ นี่ไม่สวยละ Enderman มันจู่โจมผมนะ เพราะว่าผมใช้น้ำ ผมไม่ใช้น้ำละ อุ้ย เกือบไป โดด ปั๊บ โอเค น่าจะพังหมดแล้วนะครับ เหลือ tower อันนี้อันหนึ่ง ผมเอา Ender Pearl ขึ้นมา ครับ เผื่อไว้นะครับ โอเค เหลือตรงนี้ข้างบนอันหนึ่งนะ ปีน ปีน ปีนน้ำ ไต่น้ำ ไต่น้ำ โอ้ย โอ้ มันบล็อกทางอย่างนี้ไปยังไงอะ บล็อกทางอย่างนี้ไปยังไง ลูกพี่ นี่ก็สุดเกินไหนลูกพี่มาเร็ว นี่ผมฟันนะครับ อืม เกือบ โอ้ เกือบจะไปนองมองหน้ามันละ นี่ผมก็ไต่น้ำขึ้นมานะครับ ผมก็ยิ่ง ผมก็จะลงไปข้างล่าง โอ้ โอ้ ทุกคน โอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะทุกคน คือผมไม่คาดคิดว่าจะเป็นอย่างนี้ โอ้ my god ไม่เป็นไรครับ เรามีชุดเซตอีกชุดเซตหนึ่งครับ แหม ดีนะผมทำลายทิ้งหมดแล้ว เรื่องเกิดเรื่องไม่คาดฝันได้ยังไงเนี่ย ผมไม่เข้าใจเลยวะ ไม่เป็นไรครับ ผมมีพิกัด let's go เฮ้ย หลังจากที่เราไม่ตายเลยนะครับ เรามาตายกับ Ender Dragon สำหรับ อี พี นี้ อี พี ที่เก้านะครับ แหม ยังไม่ถึงไหนเลยครับ ไป เราไปกันต่อ มันใกล้ๆนะครับ มันใกล้ๆ ยังไง ดีเป๊ะ ละ <laughs> มาแล้ว ไอ้มังกร ไอ้เวน <laughs> ไอ้เวนจริงๆ นี่มันเวนของจริงเลยนี่ ไม่น่าเชื่อว่าผมจะตายนะ โอ้โห โดนโฉบทีเดียว ยู่เยื่อง วิน มันบินวนศพผมด้วย รับไม่ได้อย่างแรง เอาละ ผมเก็บของมา เตรียมสู้กับมันใหม่นะครับ เห็นไหม เอาเว้ย มาดิ ไม่มีอะไรต้องฮิวอ่ะ จะโฉบอ่ะดิ ตรงมันจะโฉบ นี่ตีไข่นะครับ ตีไข่มังกร บินไปแล้ว บินไปแล้วหรอ บินหรอ นี่ เอ็มบอท เอ็มบอท ฝึกมาจากสกิเลตัน เอาดิ เอาดิ ปึ๊บ หลบ นี่เอาดิ มาดิ มาดิ เอาละเว้ย ยิงแล้วเว้ย เอาดิ อืม ป้าม เอาดิ มาดิ สากต่อสู้มังกรสุดเมามันนะครับ ตอนนี้ เออ สู้กับมังกรติดปีก ปัง ยิงครับยิงมันยิงมันยิงสวนมันยิงสวน แต่ไม่โดนนะ ยิงสวนมาไม่โดนนะ มันยิงสวนมาไม่โดนผมนะไม่โดนสักแอะเลยนะแต่ผมยิงโดนนะ เอาละเริ่มบินไกลละนี่บินไกลมาก็โดนเอาดิเอาบินตรงอย่างนี้โดนนะ โดนนะบินตรงนี้ โดนนะ โดนนะเว้ย โดนนะเว้ยโอ้อีกนิดเดียวนะครับ ขออนุญาต ห้ามังกรปัดไข่ นี่ไงล่ะ เจอท่าผมไปดิปัดไข่มังกรนะครับตอนนี้ก็เป็น ชาวเร้าใจ yes yeah ในที่สุด ผมก็ได้ทำการ <laughs> มาสู่ ยุคสมัยใหม่แล้วสินะ <laughs> เออที่ผมเสียไปก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะ <laughs> โอ้ฉันรู้ฉันคืนกับแกได้ยังไงล่ะ โอเคนะครับก็ผมไม่เข้าใจตัวเองเลยวะผมจะตกม้าตายทำไมวะ โอเคนะครับก็สำหรับ อี พี นี้ก็ต้องขอจบกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับ อี พี ที่เก้านะ ก็เป็นการตายครั้งแรกของผมในการเล่น Minecraft เวอร์ชันนี้เลยนะครับก็ ไม่เป็นไรผมยังได้คืนอยู่นะครับโอเคก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายอยู่